ไม่ออกไอ้เหี้ยกระสุนหมด โอ้โหก็สวัสดีทุกชมทุกท่านกันด้วยนะครับกับผม YeaSayRuai นะครับรายการที่ก็กวนส้นตีนที่สุดในประเทศไทยด้วยนะครับผมก็วันนี้เรากลับมาอีกแล้วครับผมสำหรับเกม Sausage Man นะผมนะ Sausage Man นะครับผมนะก็วันนี้ผมก็จะมาแบบเปิดตำนานนะครับเกมไส้กรอกในตำนานนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นเกมน้องใหม่นะแต่ว่าภาพกราฟิกนี่สวยมากนะครับผมนะก็โอเคครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมนะจะมีหลายโหมดให้เราเล่นนะไม่ใช่แค่ Battle Royale นะเว้ยมีโหมดแบบว่าโหมดเป็นทีมนะครับผมนะอันนี้ทีม5คนนี่เกาะสนามผมขอเล่นโหมดทีมแล้วกันนะผมนะเพื่อเป็นการผมจะได้ไม่เหงานะครับผมนะโอเคครับรอแป๊บหนึ่งนะผมนะกำลังเข้าครับกำลังเข้า โอเคครับ เข้าแล้ว โอ้โหมีคนชื่อคิงด้วยว่ะ แหลกอะไรเนี่ยโอ้โหไคแอสไคแอสนะครับใครชื่อไคแอสวะนาโนโสดไม่มีชื่อ เฮียคนเฮียอะไรชื่อไม่มีชื่อวะเฮียแม่ โอ้โห งั้นรอก่อนนะครับผมนะ แมวไม่กินผักว่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยก็มันคิดชื่อของมันได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ยก็เหมือนกูคิดชื่อช่อง YeaSayRuai ใช่ไหมไอ้เหี้ย แมวไม่กินผักว่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยจึ๊บจึ๊บขอเลือกปืนก่อนดิ ผมจำได้ผมเลือกปืนไหนนะเลือกปืนแถวๆเนี้ยจำได้ นี่ผมทดสอบมาแล้วปืนเนี้ยเหมาะกับผมมากที่สุดแล้ว มาแล้วครับโอเค นะครับผมไม่สามารถเปิดไมค์คุยได้นะครับแต่สามารถเปิดลำโพงให้เขาพูดได้นะครับผมนะ ก็น่าเสียดายนะครับผมนะ เดี๋ยวรอผมซื้อโน้ตบุ๊กก่อนนะครับผมนะท่านผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะอาจจะได้ด่าเด็กบ้างนะครับเพราะว่าผมวันนี้ผมเล่นไปนะครับโดนเด็กด่าครับลองเล่นดูครับครั้งแรกไงแล้วถูกเด็กด่าว่าควยอะไรใช่ไหมโคตรเหี้ยเลยเว้ยเด็กเหี้ยชิบหาย ไหนดิเอาแล้วเอาแล้วกูเดินวนมาตรงนี้เอาเชี่ยนี่ยิงบุกนี่ไง โอ้โห reload เอ้ยเชี่ยเปรตเอ้ยโอ้โห assassin ว่ะโอ้โหเกือบตายเฮ้ยเชี่ยเดี๋ยวรอ reload อึ๊บจึ๊บกูมาแล้วเฮ้ยเชี่ยเออยิงเฮ้ยโดดเฮ้ยโดดกูก็โดดหลบได้เอ้ยเชี่ยว้าวเชี่ย อย่าแม่ตายไปหุ่นไล่กาเลยเหี้ย ไอ้พวกนี้มันดัก spawn กันเต็มเลยว่ะไอ้เชี่ยเชี่ยมันดักตรง spawn กันเต็มเลยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยนี่ยิงหัวเน้นๆเหี้ยแม่ยิงหัวเน้นๆนะครับโอ้น้องๆครับน้องๆเฮ้ยเชี่ยยิงเอาไปดิกลายเป็นหุ่นไล่กาไอ้งงๆเอ้ยเชี่ยโดดหลบปุ๊บปุ๊บปุ๊บโดดหลบเพื่อนยิงกูโดดหลบไปกูโดดหลบปุ๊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 บเอ้ยคอเต้พี่คอเต้เลยพี่เฮ้ยพี่คอเต้พี่ไส้กรอกคอเต้เลยเฮ้ยอุ้ยมีพลังว่ะเอ้ยเยสเขามีพลังว่ะเขามีพลังมหาศาลว่ะเอ้ยเฮ้ยกูมาแล้วเอ้ยเจ๊บโดดมาช่วยแล้วเพื่อนเฮ้ยไปตรงไหนวะอยู่ไหนวะเอ้ยเชี่ยอยู่นู่นเอ้ยเชี่ยปุ๊บโดดหลบปุ๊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 บเดี๋ยวกูมาแล้วไอ้เชี่ยเฮ้ยมันยิงโดนเอ้ยจ้า ตายเลยยัดแม่ เอาปืนเนี่ยดีเสือผมชอบปืนนี่มันยิงแล้วมันแบบว่ายังไงมันถนัดมือครับมันเราเลือกอาวุธนะครับมันถนัดมือแล้วก็ใช้อันนั้นแหละเอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยยิงยิงยิงป้อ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 งไม่โดนเลยโอ้เพื่อนยิงไปแล้วโอ้ตัดหน้าเลยอ่ะโอ้ยิงไม่โดนอ่ะเฮ้ยแต่ภาพผมชอบนะภาพมันสวยนะการ์ตูนเนี่ยชอบมากเลยนะครับ ยิงอะไรแบบว่าสวยจริงนะเกมเนี่ยผมชอบสุดๆเลยครับขนาดเพิ่งเล่นนะเนี่ยนะครับมีหลายโหมดด้วยนะเนี่ยโอ้โหแสดงว่ากำลังรออัปเดตในอนาคตพื้นที่อาจจะ10 กิกะไบต์ก็ได้เหมือน Call of Duty Mobile โคตรเหี้ยเลย เอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเอ้ยยิงยิงเออจุบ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 หลบหลบหลบเอ้ยหลบหลีแทรกซึมหลบหลีแทรกซึมโอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยชิบหายแล้วเฮ้ย reload reload เอ้ยยิงยิงยิงไปก่อนยิงยิงไปก่อนเอ้ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยสู้ไม่ไหวเลยว่ะเอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเออนี่ไงยิงยิงแบบมั่วๆก็โดนอ่ะเฮ้ยเชี่ย reload เฮ้ยเฮ้ยกูจะตาย เย็ดแม่มาตอนไหนเนี่ยเหี้ย มาแล้วเว้ย เฮ้ยเชี่ยกูจะบดขยี้หมดเลยไส้กรอกทอดน้ำมันกูจะมึงทอดน้ำมันอร่อยอร่อยเฮ้ยอยู่ใสอยู่ใส มาแล้วกูมาแล้วพลังแห่งแหนมไอ้เหี้ยโอ้บินได้ด้วยแหนมบินได้อ๋อนี่เพื่อนทำอะไรอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเว้ยทุกคนมาดัก spawn มาดัก spawn ไปไปไป go go บอลเจอตื้อตื้อตื้อไอ้เหี้ยเฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยวูบไปแล้ววูบไปแล้วดิวูบไปดิวูบไปดิเออยิงไปเลยฮอกอายฮอกอายฮอกอายยิงยิงเออนั่นแหละเฮ้ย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 เชี่ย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 กูจะตายกูจะตายไอ้เชี่ยเฮ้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 ยเชี่ยไม่ได้แดกหรอกไอ้เปรตนี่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 เอาเชี่ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนต่างคนต่างยิงไม่โดนเฮ้ยเชี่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 ย ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยไม่ยิงกูตายตอนไหนวะไอ้เหี้ยเร็วชิบหายเลย มีอะไรอีกไหมโอ้อยู่นู่นอยู่นู่นยิงยิงยิงนี่ยิงหัวเน้นๆไอ้เหี้ยเน้นๆขอเน้นๆไอ้น้อง น้องรู้จักไส้กรอกแมนผิดไปซะแล้วเอ้ยน้องรู้จักไส้กรอกแมนมากน้องรู้จักไส้กรอกแมนน้อยกันไปซะแล้วไอ้น้องไอ้เหี้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยเจ็บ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 เออนี่ไงนี่ไงอยู่ไหนวะฮะเจ้าอ่ะมันไส้กรอกบิดเบี้ยวเจ้ามันไส้กรอกเอียงเอียงสู้ไส้กรอก <laughs> ไม่พูดที่ห่อไอ้เหี้ยลืมไปไอ้สัตว์เดี๋ยวถูกฟองไอ้เหี้ยเอ้ย นี่ไงแปดตัวเอาไอ้เหี้ย เหี้ยแม่ไอ้เหี้ยอยู่ๆตายเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย โอ้ โอ้แม่งจังไรชิบหายเลยสัตว์ โอ้มาแล้ว เฮ้ยจึ๊บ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  ข้าคือแหนมเจ้ารู้จักว่าข้าน้อยเกินไปซะแล้วข้าคือแหนมที่ผสมกับ แหนมกับหมู <laughs> ไอ้เหี้ยไม่รู้จะพูดอะไรเอ้ยยิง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 โอ้เชียดเชียดโอ้นี่เจ้ากระโดดก็ได้เหมือนกันเหรอเนี่ยเอ้ยเชี่ยไปไหนวะไปไหนวะไปไหนวะเอาไอ้เชี่ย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 เอาไอ้เชี่ยหลบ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 ไอ้เชี่ยดีหลบหลีกแทรกซึมได้ไหนวะเดินมาดิเดินมาเดินมาเชี่ยเดินมาเดินมาวูดไอ้เหี้ยอ้วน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 นี่ไง ยัดแม่ยิงดีแม่งไขมันทะลุยัดแม่มาดิมาดิมาดิเอียงหาพ่อมึงอะเอียงหาพ่อมึงอะไอ้เหี้ยปีศาจแดงนางโง่ ยัดแม่เอาเอียงตัวหลบอะครับเอียงผมก็เอียงได้ครับผมก็เอียงได้ครับตั้งค่ามาเลยครับนี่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 มาดิมาดิมาดิอยากเจอครับอยากเจอครับไหนครับเอ้ยเชี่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 ยเวละเวละเวละกรรมเวละกรรมไอ้เชี่ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยก็จังไรเลยสัตว์ ไม่ไหวแล้วมาแล้วเฮ้ย บุกไส้ทะลวงบุกไส้ทะลวงเฮ้ย เจ้าเอ้ยพวกเจ้าจะได้ใจกันไปไม่ได้นะนี่นี่ไงเฮียโดดอย่างบายใจโดดอย่างบายใจ เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยเชี่ยผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงเฮ้ยอย่านะอย่าทำเขานะตาเองอย่าทำเขานะตาเอง ไอ้เหี้ย ตายแตกแตกตายตายตายแตกแตกตายตายแตกแตกตาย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 แตกแตก ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตายแล้วก็แตกตายแล้วก็แตกไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย เอ้ย เอาเครือข่ายมือถือเอาเหี้ยอะไรเนี่ยเอาเน็ตหลุดนะครับเอ้ยเชี่ยเหลี่ยมใช่แม่เฮ้ยเชี่ยเชี่ยไอ้เชี่ย ตัวหลังแขน เหี้ย โอ้ยชัดดาวโอ้โหชัยชนะว่ะยัดแม่ ไม่มีข้อมูลไม่มีเหี้ยอะไรเลย บอกแล้วพวกเจ้าโอ้ได้ที่3อ่ะอย่างน้อยก็ยังดีนะครับได้10ตัวนะครับสังหาร10ตัว นะครับเจ้ารู้จักไส้กรอกไส้กรอก2547น้อยไปเร็วแหนมเนืองรู้จักแหนมเนืองไหมพวกเจ้ารู้จักแหนมเนืองอีสานน้อยเกินไปเสียแล้วนี่แต่กูพูดใต้นี่งงไอ้เหี้ย โอเค sausage man หรือ ZS Man เฮ้ยเจอกูเรียกมึงว่า S Man หรือ sausage man ดีวะ sausage man ก็เท่ดีนะกูว่าเอามากดเล่นกันเลยดีกว่านะครับ สามารถเลือกได้จาก2แมตช์อะไรเนี่ยอ๋อกดจิ้มได้เลือก2แมตช์เอากำลังแมตช์อยู่นะผมนะ อะไรเนี่ยห่วยฮ่าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไส้กรอก2547เซนรถเต๋านาโนโสด500ดาว ไอ้เหี้ยไม่จริงกูผมลองเล่นเล่นดูแล้วเมื่อกี้ผมเจอพวกนี้ด้วยนะครับไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะเจออีกครั้ง อะไรกันนี่คือคนชื่อคามุยอะไรเนี่ยชื่อแม่งแต่ละคนคนไทยแม่งเป็นคนที่แบบว่าตั้งชื่ออะไรที่แหวกแนวมากที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นแล้วเว้ยตั้งชื่อทีนี่กูปวดหัวเลยสัตว์ชื่อลูกก็ได้ ชื่อลูกบางคนก็แปลกๆนะอย่างเช่นเพื่อนผมอย่างเงี้ยไอ้โปเต้สโตนอย่างเงี้ยกีตาร์หรือว่าเพราะความชอบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็เลยตั้งชื่อลูกแบบนั้นเอายังไม่ทันเลือกปืนเลยอ่ะโอ้โห ไอ้เหี้ยจะแป้ เฮ้ยเดี๋ยวดูสิเลือกปืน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  อันนี้ละกันนี่แหละปืนเดิมปืนเดิมที่คุณค่าที่คุณคู่ควร นะครับหรือว่าเราจะเล่นปืนที่เขาให้มาเลยก็ได้นะผมนะอาจจะเฟี้ยวเลยเชี่ยเชี่ยไอ้เปรตไอ้บุกมาฐานกูไอ้เชี่ยอย่าบุกมาฐานกู บอกแล้วอย่าบุกมาฐานกูเย็ดแม่มันเฟี้ยวอะครับ บุกมาคนเดียวไหนดูดิเอ้ยเชี่ยเชี่ยมันไม่ได้กันเนาะ ไอ้เหี้ยมาสองตัวกูคงจะรอดมั้งเดินปุยยี่ปุยยำเนี่ยไอ้เชี่ย อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเอ้ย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 นั่นเหลี่ยมนะจ๊ะเหลี่ยมนะ เหี้ยแม่ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยเว้ยไอ้เหี้ยโอ้แม่งดัก spawn ไอ้เหี้ยโกงโกงอะโกงเกินอย่าดัก spawn ดิเออมาดิมาดิสัตว์ดัก spawn เหรอมึงดัก spawn เหรอมึงดัก spawn เหรอนี่อ๋อ สู้ไม่ได้ไอ้เหี้ยโอ้ดักงี้กูว่าตายดิเหี้ยได้พลังอันตายจะติงนะครับคือมันจะมีแบบร่างสีน้ำเงินกับสีฟ้าสีแดงนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นค่าพลังที่เราฆ่าได้ใช่ไหม นะครับแบบฆ่าได้เยอะแบบเราไม่ตายเลยอย่างเงี้ยครับได้เราก็จะได้พลังนะผมนะเฮ้ยเชี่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 ยเอ้ยยิงยิงยิงเหมือนที่ผมได้ตาเมื่อตาที่แล้วครับที่เป็นอะไรสีขาวๆ เหี้ยแม่ไอ้เชี่ยแม่ฆ่ากูรู้มาเลยอ่ะไอ้สัตว์แม่ง เฮ้ยไม่ได้เลยไอ้เชี่ยผู้หญิงผู้หญิงไอ้เชี่ยอย่างนี้ต้องเจอกูเย็ดแม่เออยิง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 โอ้ ไอ้เชี่ยไม่ปราณีเลยอ่ะปราณีเฮ้ยปราณีหน่อยดีปราณีหน่อยสู้ไม่ไหวเว้ยเฮ้ยอย่างนี้ต้องเปลี่ยนปืนไอ้พวกเปรตเย็ดแม่เฮ้ยเล็งจากข้างบนเล็งจากข้างบนเออยิงแม่งยิงยิงยิงไม่โดนนะ ไอ้เหี้ยโอ้แม่งเก่งเก่งเก่งชิบหายพอมึงจะเก่งมึงก็เก่งกันเกินไอ้เหี้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่มีแต่ไอ้นี่ใช่ไหมราคาคุยใช่ไหมไอ้เหี้ยแต่งตัวแบบเหี้ยเหี้ยมากเลยเว้ยไอ้เหี้ยแต่งตัวแทบทุกคนเลยอ่ะแต่แม่งไม่เก่งเลยวะไอ้เหี้ยพวกเติมมันแน่เลยไอ้เหี้ย เหี้ยแต่ ไอ้สัตว์เอ้ยกากกว่ากูอีกไอ้เหี้ย แม่งบางคนแม่งเกาๆไปยังกากชิบหายเลยเอ๊ะดักทางนี้ไม่ได้ผมไม่ถนัดทางระยะไกลเท่าไหร่ต้องเป็น sniper ผมก็เล็งไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เอ้ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยโอ้โห มึงเอาอย่างนี้เลย โอ้ไม่ทำอย่างนี้เลยไม่อยากจะเชื่อโอ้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 เชี่ยเชี่ยตัวแดงเลยตัวแดงเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเคเฮ้ยเชี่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 ยหลบหลบหลบเข้าในหลบเข้าข้างในโอ้โหไปไหนวะไปไหนวะเอ้ยเชี่ยเชี่ยไอตัวนี้ minigun ไอ minigun จะยิงง่าย minigun มันกาก minigun มันยิงช้านะครับแบบเนี้ยเอ้ยเชี่ยนี่นี่นี่ยิงหัวเน้นๆโอ้โห เห็นแบบนี้เล่นยากนะเนี่ยโอ้โหแม่งเฮ้ยมันอยู่มันใจได้อยู่มันใจได้เฮ้ยแต่ก็จะมี bug นิดนึงนะครับผมนะโอ้อยากให้ผู้พัฒนาแก้นิดนึงนะครับผมเรื่องตรง bug ปืนนะครับนี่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 ไง assassin กูคือ assassin อยู่ด้านหลังเลยไงตุ๋ยแม่งเลยเออจ้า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 จริงจ้าเอายิงไม่ออกไอ้เหี้ยกระสุนหมด แม่กระสุนหมดหาแม่มึงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยบ้าจี้ชิบหายเลยสัตว์ เฮ้ยเชี่ยเอ้ยเจอปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยเชี่ยกูเกลียดชิบหายเลยตัวเนี้ยมึงดักหาแม่มึงการ spawn ไอ้สัตว์ เย็ดแม่ เกลียดแกน เหี้ย เฮ้ยกูกำลังเดินไปโอ้โหแม่งเพื่อนโดนฆ่าตายรัวๆเลยเฮ้ยเฮ้ยไม่ยอมไม่ยอมเล่นหลบหลีกแทรกซึมหลบหลีกแทรกซึมมาดิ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 ยิงมาดิยิงมาดิกระสุนมึงก็ต้องหมดเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยแม่งเล่นอย่างงี้ไอ้เชี่ยกูตายดิ ใจเอ๋เบ๊ะปุ๊บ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  ไอ้เหี้ยจะสู้ยังไงวะเดี๋ยวเลือกปืนก่อนไอ้สัตว์ ยัดแม่ไม่งั้นอย่างนี้แพ้แน่เลยว่ะทีมล่มสลายแน่ๆไอ้เหี้ย โอ้ไอ้เหี้ย Civil War เลยใช่ไหมโอ้ Hawkeye Hawkeye โอ้หรือว่ามันจะมีให้เราซื้อปืนเปล่าวะเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ยิงมั่วๆได้อยู่เอ้ยเชี่ยโอ้ตาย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 โอ้ไม่ได้60ตัวแล้วจะแพ้เหรอโอ้ไม่เอานะขอร้องไอ้เชี่ยกูขอละกูขอละกูขอละหมอบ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 ไปหมอบไปหมอบไปหมอบไปแต่มันดักตรงนี้ไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยโดนกูไอ้สัตว์โอ้ ยัดแม่ไอ้เหี้ยโอ้ไม่โคตรเกลียดแกเลยยัดแม่ดิไอ้เหี้ย กูโดดก่อนดูดก่อนบักมันจะมีบักไม่มีเลยเหรอไม่มีจุดอ่อนเลยเหรอไม่มีจุดอ่อนเลยโอ้โห โอ้แม่งเก่งเก่งเก่งยอมรับเก่งชิบหาย ไอ้เหี้ยเก่งฝีมือไอ้เนี่ยอีสปอร์ตแต่เกมไม่มีอีสปอร์ตกูว่ากูได้ที่โหลแน่ๆเลยว่ะไอ้เชี่ยแม่งบุกถึงขานี่เปรตโอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วไอ้เหี้ยสาวแว่นไอ้เหี้ยสาวเอ๋ยใช่ไหมเฮ้ยเหี้ยเอ้ยเชี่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 ยเออยิงแตกไปดิอ่ะ <laughs> ยัดแม่ตายอีกแล้วไอ้สัตว์โอ้โห เหี้ยเจอเด็กเนื้อฆ่าไปเหี้ยตายโหงตายอ่ะไปข้างเลย เฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยอยู่ไหนเอ้ยยิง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 หัวเหี้ยฆ่าตัวนี้ฆ่าตัวนี้เออเหี้ยเอาล้มเหลว shutdown โอ้โอ้แบ ไอ้เหี้ยล้มละลายยัดแม่ไอ้เหี้ย ปังทลายพลิกล็อกกันน่าดู โอ้ได้ที่สามไอ้เหี้ยกูเป็นอะไรกับเลขสามบอกว่า3 บวก 3เท่ากับ6ไอ้เหี้ยโคตรจังไรเลยเว้ย ไอ้เหี้ยเลขอาถรรพ์เนอะคำสาปเออ ใช่ไหม ไม่จริง โอ้รอลุ้นนะครับ รู้สึกว่ามันคันไม้คันมือยังไงไม่รู้อะรู้สึกเหมือนเล่นไม่เต็มที่เลยเมื่อกี้ขอกดดีๆใช่ไหมเมื่อกี้แม่งโดนบทขยี้ไอ้เหี้ยแม่งดัก spawn ไอ้เหี้ยโคตรจังไรเลยแม่งดักอยู่ตรงนั้นน่ะ โอเคตอนนี้เราก็รู้สูตรแล้วเราก็จะเล่นตามมันนะครับ Legion Spider ไหนที่ไม่มีคนไทยเหรอ มามาน้องน้อง <laughs> น้องมามาน้องน้อง เบญจวรรณลูตูลูตู นี่ชื่อมึงอะเนี่ย โอ้โหแม่งสนาคำทั้งชื่อโอ้โห ไอ้เหี้ยจังไรว่ากูจะตั้งชื่ออะไรดีเดี๋ยวจะตั้งชื่อจังไรได้อีกเออเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับผมนะ แบบว่าเราจะเปลี่ยนเลยก็ได้นะครับ นะครับเพื่อสร้างสีสันอะไรอย่างงี้โอ้โอ้แหลกแหลกแหลกโอ้โห เกมดีนะครับแต่พื้นที่นี้น้อยกว่า Call of มากนะเล่นเล่นเพลินมากนะครับผมนะแล้วผมอาจจะเปลี่ยนคอนเทนต์มาเล่นเกมนี้เลยก็ได้นะมาเล่น Call of แล้วนะเบื่อนะครับ นะครับ ไอ้ไหนดีอันไหนดี นะครับ หรือเนี่ยครับผมเลิกเล่น PUBG เลยนะผมรู้สึกว่ามันหนุกกว่า PUBG เกมนี้ เฮ้ยไอ้เจี๊ยเอ้ยเอานี้ไหมไม่เอาดีกว่าอยากเปลี่ยนปืนอ่ะเอาก็เอาไอ้เหี้ยโอ้ได้มาแล้วอ่ะเฮ้ยแต่อันนี้ Infinity แล้วอ่ะไหนลองทดลองดิโอ้โหอ๋อมันต้องกดช้าหน่อยกดช้าหน่อยแต่ได้อยู่ยิงได้ไม่จำกัดเลย ยิงได้ไม่จำกัดมาดิไอ้เหี้ยมาดิเออยิงได้ไม่จำกัดมาดิมาออกมาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูยิงหลายนัดแม่งกูไอ้เหี้ยแม่งกูยิงตั้งหลายนัดแม่งไม่ตายกูตายเองไอ้สัตว์ เอาไหนดีวะเปลี่ยนปืนบ้างเปลี่ยนปืน มันจะมีสกาด้วยเอ้าทำไมเลือกไม่ได้อะเอาเปลี่ยนดิเอาเปลี่ยนไม่ได้โอ้อะไรวะ อะไรเนี่ยอะไรวะเปลี่ยนปืนไม่ได้เอาอันนี้ เอาอันนี้แหละ โอเค วันนี้แหละรู้สึกว่าน่าจะถนัดมือมากนะแต่เป็นปืนแบบนี้ปืน100 นัดนะครับผมนะ โอเคแลมโบ้ไงแลมโบ้ แลมโบ้ พ่อมาแล้วครับผมพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วลูกพ่อมาแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยนี่เป็นซุปเปอร์ไซย่าเลยว่ะเอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้าโอ้เจ้าโอ้เจ้าโอ้เห็นนะเจ้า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 เอียงเอียงหน่อยเอียงดูหน่อยอ้าวเหี้ยเอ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 ้ยไอ้เชี่ยจะตายเหี้ยจะตายโอ้โห ไอ้เหี้ยยิงจากไหนเนี่ย โอ้โหเก่งเก่งกันทุกคนเลยเหี้ยสู้ยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยยิงจากทางนี้ไง หรือว่าเราจะบุกจากทางนี้โอ้กูก็โง่ตั้งนานถ้าบุกจากทางนี้แล้วก็ยิงได้เลยไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง กูยิงตายตัวเดียวไอ้สัตว์ โอ้ โอ้ไอ้เหี้ยบินลงไปเลยโอ้บินลงไปก็ได้อ๋อนี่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 อ๋อต้องกระโดด2 ครั้งว่ะโอเคเดี๋ยวบินขึ้นไปใหม่เข้าใจแล้วทีนี้รู้ทิกแล้วอยู่ไหนวะฮะมึงอยู่ไหนวะฮะอยู่ไหนวะฮะอยู่นี่อยู่นี่ไอ้เจ็ดแม่ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิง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 เอาไม่ตายโอ้โอ้เจ๋งเลยโอ้ไม่ได้ยิงแม่งรัดกูไอ้เหี้ยเฮ้ยยิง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 ไอ้เหี้ย แม่งกูเกลียดตรงที่มึงเอียงตัวมายิงกูเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เอาไหนดีวะแม่งมีแต่ปืนกากๆไอ้เหี้ยไอ้แต่กูใช้ปืนกากๆโง่ๆเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ปัญญาอ่อนชิบหายเลยเกม กูไปแล้วไอ้เหี้ยโอ้อยู่ๆทีมก็เสียเปรียบอยู่ๆทีมก็ได้25ไอ้เหี้ยทีมนั้นได้27ไปนานแล้วโอ้28โอ้โหแม่ง ชิบหายแล้วไงกูชิบหายแล้วไอ้เหี้ยมันอย่างนี้ไม่ได้แล้วต้องใช้วิชานารุโตะไอ้เหี้ย มาแล้วไอ้เหี้ย ตายไหมตายไหมแตกไหมโอ้โหไอ้เหี้ยยิงโคตรยากเลยเว้ยถ้ามันหลบอยู่ตรงเนี้ย ไปไหนวะไปไหนวะลงลงลงบินบินคอปเตอร์ไม้ไผ่โดเรมอน เฮ้ยเชี่ยเชี่ยผู้หญิงผู้หญิงตบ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 โอ้โหแม่งเอียงตัวอีกแล้วไอ้เหี้ยกูโคตรเกลียดเลยการเอียงตัวของมึงเนี่ยเฮ้ย เลือกปืนก็เลือกไม่ดีเลือกปืนก็เลือกไม่ดีสักอันน่ะไอ้เหี้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยยิงก็ไม่โดนปะโถเอ้ย ตรงไปตรงไปตรงไป แหนมเนืองครับแหนมเนืองครับแหนมเนือง อร่อยนะครับคุณเชียงครับคุณเชียง คุณเชียงรอยๆนี่คุณเชียงข้าวหมูกรอบรอยๆนี่เจ็ดแม่เอ้ยเอ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ย ไม่กูได้ยิงเลย แม่งจริงจังอีสปอร์ตว่าเลยครับเห็นแบบเกมงองแงงปัญญาอ่อนขนาดนี้เอ้ยบักติดไปกับเพื่อนโอ้เพื่อนโจรเพื่อนโจรเฮ้ยยิงมันดิยิงมันช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ตายแล้วไอ้เหี้ยโอ้ไอ้เหี้ยเกือบตายยันแม่โอ้ไอ้สัตว์ไปไหนอะโดดโดดโดดเอ้ยนี่ไงกูได้แล้วแต่ <laughs> กูได้แค่2 ตัวเองไอ้เหี้ย โอ้แม่งโหดโหดชิบหายโอ้โหแม่งโหดโหดมากอ่ะโหดแบบโหดเกินอ่ะไอ้เหี้ยโอ้โหยิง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 จากข้างบนยิงจากข้างบนยิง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 ไม่โดนโอ้ยอุ้ยเกือบตายเกือบตายอยู่เนาะเกือบตายอยู่เนาะเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเดินมาแล้วเดินมาแล้วเอ้ยเอาบักปืนเอาโอ้โห เฮ้ยเชี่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 ยไอ้บักปืนไอ้เหี้ยไอ้ ไอ้เหี้ยเป็นอะไรที่จังไรมากเลยเว้ยบักปืนเนี่ยเฮ้ยเชี่ยเอามันจะแพ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งด่วนสรุปจะไม่แพ้หรอกไม่แพ้ไม่แพ้โอ้มึงดักกูอย่างนี้ว่าแพ้ดิเหี้ย โอ้ไปทางนี้ไปทางนี้ assassin เหรอโอ้ได้ assassin นะผมนะโอเคไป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  go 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 yeah let's go let's go โอ้อ้าวนี่กูเดินมาถูกแล้วใช่ไหม เฮ้ยไอ้เชี่ยเจอแล้วไอ้เชี่ยตายยัดแม่โอ้โหดีกูเห็นทันไอ้สัตว์ ถ้าเห็นไม่ทันมันต้องตายเหี้ยแบบเหี้ยๆแน่ๆ ไอ้เหี้ยเฮ้ยเจ้าบักปืนบักปืนไอ้เหี้ยบักปืนนะไอ้เหี้ยเฮ้ยได้สี่ตัวได้สี่ตัวอุ้ยอุ้ยกูไปละยัดแม่กูไปละไอ้สัตว์โอ้กูได้แล้วกูได้แล้วบักปืนปัญญาอ่อนไอ้เชี่ยเอ้ยเอ้ยยิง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 บักปืนบักปืนเอ้ยมันบักปืนก็ยิงได้ว่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสุดยอดสุดยอดโอ้ขนาดปืนบักกูยังยิงได้ไม่อยากจะโม้ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยนี่บักไอ้สัตว์เหลี่ยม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 ยัดแม่เอาตกตกเอาเชี่ยไอ้เชี่ยกับตายอุ้ยอุ้ยไอ้เชี่ยโดดไอ้เชี่ยบักปืน ไอ้เหี้ยโอ้ โอ้ไม่กูจะแพ้ โอ้เชี่ยเหลืออีก7ตัวมันก็ชนะแล้วอ่ะ โธ่ รู้สึกโธ่ จะแพ้จริงๆเหรอนี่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 กราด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  โอ้แม่งเอ้แม่งอีก3ตัวก็ได้แล้วมึงอ่ะไอ้เหี้ย อีก2ตัวก็ได้เร็วเฮ้ยเจ้า โอ้ โอ้ assassin นะ assassin โอ้กูยอมแล้วกูยอมแล้วไอ้เหี้ยกูยอมแล้วยัดแม่กูยอมแล้วไอ้จัดเอาเลยยัดแม่เอาเลยไอ้เหี้ยเย้ แม่งกล้ามตายเลยไอ้เหี้ย โอ้โอ้ยอมเลยอาจารย์โกโจบอกว่าไอ้เหี้ยแม่งเหมือนชิบหายเลยเออกูไปละโอ้ ได้ที่โหลแล้ว ล้มเหล ล้มเหไม่ใช่ล้มเหลวนะแต่เป็นล้มเห ล้มเหล้มล้มเห โอเคครับก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับโอ้